และนี่ก็คือหน้าตาของแพ็กเกจสำหรับเจ้าตัวฐาน Falcam ตัวเดียวนะครับ เขาก็จะให้มาเป็นถุงแบบนี้เนาะ ตัวฐานก็เหมือนเดิมเลยนะครับ แค่ซื้อมาแค่ฐานนะครับ ประมาณนี้ฮะ แนะนำว่าให้ซื้อเป็นแบบเซตดีกว่านะครับ เพราะว่าจะได้ตัวเคสตัวนี้ด้วย ถ้าซื้อแยกเนี่ยมันจะได้เป็นถุงแบบนี้มานะ ซื้อเป็นเคสดีกว่า อันนี้ก็มาแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าถ้าใครอยากจะซื้อไปนะครับ ก็ผมแนะนำให้ซื้อฐาน Falcam เนี่ยกับตัวขาตั้งสักหนึ่งอันใช่ไหมเวลาเราถ่ายคลิปวิดีโอนะครับที่ขาตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราถอดจากขาตั้งวิดีโอมาใช่ไหมอีกหนึ่งอันที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนติดนะครับ อยากให้ทุกคนมีก็คือเจ้าตัวขาตั้งที่เป็นขาตั้งบูมตัวนี้ครับนี่ครับผมก็เอา Falcam อีกหนึ่งตัวนะครับไปติดตรงนี้เนาะเวลาผมถ่ายขาตั้งกล้องเสร็จ ผมก็จะเอากล้องอีกหนึ่งตัวนะครับมาไม่ใช่กล้องอีกหนึ่งตัวกล้องตัวเดิมแหละเอามาใส่ตัวฐาน Falcam ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูแล้วกัน อ่ะ แล้วก็จัดมุมซะหน่อยนะ ให้มันเป็นมุม top นะครับ เพื่อถ่ายคลิปวิดีโอนั่นเองครับ ก็คือยิ่งมีฐานตัวนี้เยอะนะครับ มันก็ยิ่งทำให้เรานะครับ เอากล้องเนี่ยไปวางที่จุดนู้นจุดนี้ทีได้นะครับ อาจจะเอาไปวางที่ขาตั้งตัวนี้ก็ได้นะครับ ขาตั้งตัวนี้ก็ได้อะไรเงี้ย ผมก็พยายามจะซื้อฐานให้มันเยอะๆอยู่นะ ตอนนี้มี 2 ตัวแล้ว ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับว่าให้ซื้อสัก 2 อันติดกับฐานตัวนี้อันหนึ่งแล้วก็เป็นฐานมุม top ตรงนู้นอันหนึ่งไม่รู้เห็นไหมตรงนั้นอะ solution นี้ก็เป็นวิธีที่ทำให้ผมสามารถถ่ายวิดีโอได้หลาย ๆ มุมนะครับ โดยที่การปรับเปลี่ยนมุมเนี่ยไม่ต้องใช้อะไรเยอะเลยครับ ปกติผมต้องถอดกล้องออกใช่ไหม แล้วก็นำไปติดกับตัวขานู่นนี่นั่นนะครับ เวลาจะกลับมาถ่ายที่ขาตั้งกล้องอีกก็ต้องกลับมาใส่เพจแล้วก็ค่อยไปใส่ตัวขาตั้งอีกทีนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ไม่ต้องแล้วก็แค่ถอดตัว F38 ออก แล้วก็เอาไปติดกับตัวขาอื่น ที่มีฐาน F38 เหมือนกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวในอนาคตผมจะมารีวิวเจ้าตัวที่มันเป็นตัวห้อยคอด้วยนะครับว่าตัวนั้นเนี่ยมันเอามาใช้กับสาย Peak Design ยังไงได้บ้างนะครับ แล้วก็ใช้กับสายอื่นๆของ Sony อะไรเงี้ยยังไงได้บ้างนะครับ ตัวนั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่าควรจะมีนะ เดี๋ยวเรามารอดูกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับช่อง Drunk Story เรื่องดีๆที่มีมาให้เรื่อยๆครับ สวัสดีครับ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย